สวัสดีครับ วันนี้มาส่งของให้ลูกค้าท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆผมเลย เห็นที่อยู่แล้วอยู่ใกล้กันก็เลยขับรถมาส่ง โอเค ครับ เดี๋ยวรอดูรีวิวจากลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าจะเป็นยังไงบ้าง มัดแน่นหนานิดนึงนะครับโทษทีเพราะว่าแพ็คเอาไว้ก่อนจะดูที่อยู่ ผลิตภัณฑ์ Denim Essence ปราศจากสารเคมีครับ นอกจากดับกลิ่นแล้ว ก็ยังช่วยบำรุงเนื้อผ้า แล้วก็ฆ่าเชื้อป้องกันเชื้อโรคด้วย ไม่ระคายเคืองต่อผิวแน่นอน ต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากเลยนะครับ ที่ช่วยถ่ายให้อนุญาตถ่ายคลิปรีวิว รีวิวกันสดๆร้อนๆไปเลย เขย่าขวดก่อนนะครับ ก่อนใช้ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่สารเคมี มันก็เลยจะตกตะกอน ต้องเขย่าขวดก่อนฉีด
อันนี้ต้องฉีกด้านนอกอ่ะ
ใช่ ฉีดด้านนอกด้านในได้หมดเลยครับ
ด้าน
แต่ตอนนี้ฉีดด้านนอกก่อนก็ได้
ตรงเนี้ย
ไล่ลมนิดนึง ไล่ลมหน่อยเพราะของมันใหม่ผมไม่ได้อันนี้
กลิ่นดีเหมือนกัน
เป็นไงบ้างครับ
กลิ่นดีมาก
ลองลองฉีดดู แต่ว่าถ้าคว่ำขวดอะตามไอ้นี้มันจะไม่ค่อยออก มันต้องตั้งแนวตรงหน่อย เป็นไงบ้างสัมผัสแรก
รู้สึก กลิ่นโอเคมากเลย
กลิ่นมันจะออกแนวผู้ชายผู้ชายหน่อย
ครับ
มันเหมือนกับว่าจะให้ ไปในทุกสถานที่ได้ประชุมได้อะไรได้ เหลือแค่ติดแพ็กเกจโลโก้อะไรเนี่ย ผมกำลังทำอยู่ ทำไม่ทัน ก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ครับ
ฉีดเสื้อฉีดอะไรได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่หมองคล้ำไม่อะไร
ได้หมดครับอ๋อ
เพราะผมทดสอบกับผ้าเลยอนสีขาวด้วย
ครับ
ไม่หมองคล้ำไม่เปื้อนไม่อะไร ผลเป็นไงบ้างครับ พอใจไหม ได้กลิ่นไหม
เข้าใจครับกลิ่นแบบ
เวลาเวลาฉีดอะถ้าเกิดคว่ำขวดอะมันจะไม่ค่อยออก เพราะมันตามสุญญากาศต้องต้องตั้งขวดตรงๆ
ครับ
แล้วมันถึงจะออก แล้วก็ที่สำคัญก็เขย่าแรงๆเลยก็ได้ครับ เขย่าให้แรง เวลาก่อนฉีด
หอมมาก
เป็นไงบ้าง โอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผม
หวังว่าจะอุดหนุนรอบหน้า
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ